กติปัตา์นาดต่ากายในกายเป็นเดีกันแหงอารมณ์ของสมาธิ้ท้ทนั้นเครือทั้งคือส่วนได้วมกันเข้าแล้วก็วมวมาเรียกว่ารูปกายธาตุเป็นธาตน้ำลมไฟแต่ซ้องกันเป็นก้อนแม่จะเรียกาตาแม่เราเห็นวามันมากหลายอย่างหลายชนิดลายจิตร้องซ่านไม่สงบ เราต็เลือตอตัส่วนโดยเอื้อเทอตัวงานจะขาดไปเราถึงขาดินเราถึงขาดน้ำเราถึงเราจะเล็อยู่ตะพกลมตะพาะขาดลมอย่างเดียวเราก็จ่ารังเปขาดลมเท่แนั้นไม่เรียกวตายลตาขาดลมกราเปลีาไหมใเข้าเราไหมออเมื่อเรามาตั้งสติกำลันจดจ้องมองกันอยู่อย่างนี้จะเน็ต มีเรื่องตกลงตานะไรงคนแล้วก็มังนบางกแล้วก็มังสนรู้อะไรตาบางคาปัญญาบางคนเปลเอยบางคนกยันบางคนก็ร้อนเั้นจะไม่รับเจอจนะตามเธอบางคนก็นตัวนี้จะถึงความดี็มีความพอคอสืออันนี้แหละการที่เราสังเกตู เมื่อเราสองการอยากมันเป็นมากมากใจของเราก็ไม่สงบลมก็กำเริบไม่ละเอียดมีคือความอยากระแท้บางคราก็อ่อนใจน,นัง่งสงบใจลมก็เรียกเบาลับไปเลยจ่านี้นก็ไม่จบ <c oughs> แลาต้องคงอดีตธรรมภาสมให้มีสติสัมปชัญญะกรรมกรำกับโยเป็นเน็ธ ดวงจิตเราจะโยกตัดลมหาดเราารสาดวงจิตเราจะโยกอาละเอี่ยมเราประสางานละเมิดเกศสำปัญาไปตามโยยาการจะนี้ผลที่มันเจอเรืนอนั้นก็คือได้เกศตึกกายก็จะมาตายบา